ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท IRPC จำกัดมหาชน น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช้าวันนี้เปิดมาก็ปรับตัวบวกขึ้นไป 6.38 จุดนะครับก็คงจะเป็นทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเช้าวันนี้ซึ่งก็เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวหรือว่าการ rebound ขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ ก็อาจจะต้องใช้ศัพท์ว่าจมกันอยู่ท่ามกลางทะเลเลือดทีเดียวนะครับเพราะว่าก็แดงกันไปทั้งภูมิภาค รวมทั้งตลาดหุ้นไทยด้วยอย่างไรก็ตามครับตลาดหุ้นไทยถ้าพูดถึงปัจจัยที่ยังน่าห่วงอยู่ก็คือมูลค่าการซื้อขายก็ยังบางอยู่นะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน นักลงทุนต่างชาติก็ยังขายสุทธิต่อเนื่องกันเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะออกมาตัวเลขขายสุทธิหนักด้วยวันนี้คงต้องติดตามกันโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆนะครับว่าดัชนีจะสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้อย่างมั่นคงหรือไม่นะครับส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็เปิดตลาดมาปรับตัวลดลงแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันเลยนะครับโดยลงไปต่ำสุดนี่ SET Index อยู่ที่ 1,273.94 จุดนะครับปรับตัวลดลงไปถึง 18.87 จุดนะครับดีที่สุดนี่ลบไป 9.63 จุดนะครับก่อนที่จะปิดตลาดนี่ก็ ถือว่ากระเตื้องขึ้นมานะพ้นจากจุดต่ำสุดของวันแต่ว่าก็ปรับตัวลดลงไป 1.24% ครับ 15.97 จุดนะก็ต้องถือว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงถือว่าเป็นระดับกลางๆนะเพราะที่หนักนั้นเนี่ยยังมีอย่างเช่นดัชนีนิกเกอิของญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ลงไปถึง 4% นะครับห่างเสงก็ลงแรงนะครับส่วนมูลค่าการซื้อขายก็อย่างที่เรียนนะครับยังค่อนข้างบางนะครับ 24,948.21 ล้านบาท แล้วก็จำแนกการซื้อขายก็ปรากฏว่ายังเป็นปัจจัยที่น่าห่วงอีกเรื่องหนึ่งของตลาดหุ้นไทยครับก็คือต่างชาติก็ยังเดินหน้าขายสุทธินะครับ เมื่อวานนี้ขายสุทธิไป 4,888.25 ล้านบาทนะในขณะที่ นักลงทุนประเภทสถาบัน Prop Trade บัญชีหลักทรัพย์นะครับแล้วก็นักลงทุนทั่วไปในประเทศหรือรายย่อย ซื้อสุทธิครับสูงสุดก็เป็นรายย่อยนะครับซื้อสุทธิไป 3,319.81 ล้านบาทรองลงมาก็เป็นสถาบันครับ 1,381.56 ล้านบาทแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์นะครับซื้อสุทธิ 186.88 ล้านบาท ส่วน5อันดับหลักทรัพย์นะครับก็มีจัสมินครับมีกสิกรไทยมีแอดวานซ์มีไทยพาณิชย์แล้วก็ PTTGC นะครับเมื่อวานนี้ก็ปรับลดลงกันทุกหุ้นนะครับ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปและก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็เริ่มเห็นนะครับว่านักลงทุนเองเริ่มมีแรงซื้อเข้ามานะครับเนื่องจากว่าเห็นว่า ดัชนีก็คงจะปรับลงไปค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าทั้งเรื่องผลประกอบการแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปที่มีการรายงานกันออกมาก็ยังค่อนข้างจะสร้างความผิดหวังอยู่นะฮะดัชนีจึงส่วนใหญ่แล้วเปิดตลาดมาก็อยู่ในแดนลบก็จะมีช่วงท้ายๆที่มีแรงซื้อขึ้นมาบ้างนะครับอย่างของฝรั่งเศสเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นมาบวกได้นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างบางนะครับ 9.7 จุดนะครับหรือว่า 0.24% ในขณะที่อังกฤษกับเยอรมันนะครับก็ยังปิดปรับตัวลดลงนะครับโดยดัชนี Financial Times 100 ตลาดลอนดอนปรับตัวลดลงไป 16.39 จุด 0.25% นะครับหุ้น BP ค่อนข้างจะเป็นตัวฉุดตลาดนะครับ แล้วก็มีของเยอรมันนะครับ DAX ครับปรับตัวลดลงไป 58.61 จุดหรือว่า 0.64% นะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับก็เริ่มมีประเภทพวกนักเสี่ยงโชค bargain hunter หรือว่าบรรดาผู้ที่ต้องการเก็บหุ้นเนื่องจากว่าเห็นว่าวันจันทร์ดัชนีหุ้นก็ลงมาค่อนข้างแรงนะครับก็เข้าซื้อของถูกกันทำให้มีแรงซื้อดันให้ดัชนีขยับขึ้นมาเคลื่อนไหวในแดนบวกได้นะครับแม้ว่าจะมีการเปิดเผยตัวเลขนะเป็นยอดสั่งซื้อสินค้าที่ผลิตในโรงงานของสหรัฐนะครับเดือนธันวาคมปรับตัวลดลงไป 1.5% นะถือว่าเป็นเดือนแรกที่ปรับตัวลดลงนะครับเดือนที่แล้วยังบวกอยู่นะครับก็น่าจะประมาณใกล้เคียงกัน 1.5% แต่ว่าสวนกันนะฮะจากลบแต่ว่าพฤศจิกาเขาบวกอยู่นะครับ แม้ว่าตัวเลขจะออกมาไม่ดีแต่ว่าก็ยัง เรียกว่ามีแรงซื้อจากบรรดานักเก็งกำไรเนี่ยนะครับไล่ซื้อกันมาจนกระทั่งดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็ rebound ปิดบวกได้นะครับ 72.44 จุดนะครับหรือว่า 0.47% NASDAQ บวก 0.86% S&P 500 ก็บวกไป 0.76% ส่วนใหญ่แล้วก็จะจับตาดูนะครับวันศุกร์นี้จะมีตัวเลขสำคัญนะครับก็คือตัวเลข Non-Farm Payroll อัตราการว่างงานแล้วก็รวมทั้งก็จะต้องมาดูเลยนะครับว่าการขยายเพดานหนี้โดยรัฐสภาสหรัฐนั้นจะสามารถผ่านเส้นตายในวันศุกร์นี้หรือไม่ส่วนเพดานหนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะผ่านได้นะครับแต่ว่าตัวเลข Non-Farm Payroll ยังต้องลุ้นกันนะครับว่าจะออกมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ส่วนเอเชียเช้าวันนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวชัดเจนนะครับนิกเกอิล่าสุดนี้ เมื่อเวลา 9:30 น.นะครับบวกอยู่ 127.5 จุดครับ 0.91% นะครับเซี่ยงไฮ้ยังปิดทำการนะครับส่วนฮั่งเส็งสเตรทไทม์สิงคโปร์รวมทั้งอินโดนีเซียและก็ฟิลิปปินส์นี่ก็บวกกันหมดเลยนะครับฮั่งเส็งนี่บวกอยู่ 20.57 จุดครับ 0.1% นะครับสเตรทไทม์สิงคโปร์บวก 14.24 จุด 0.48% จาการ์ตานะครับบวกอยู่ 33.56 จุดนะครับ 0.77% แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับบวกอยู่ 14.61 จุดครับ 0.25% มาดูที่ค่าเงินกันนะครับเงินบาทเช้าวันนี้เปิดมาทรงตัวนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เงินบาทปิดแข็งค่าขึ้นอย่างชัดเจนนะครับจากการ ที่ดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีการขาย ดอลลาร์ออกมาค่อนข้างมากด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ทำให้เมื่อวานนี้ปิดที่ 32.76 ถึง .78 นะครับเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ก็ทรงๆอยู่ในระดับที่ปิดตลาดเมื่อวานนะครับ 32.75 ถึง .78 ในขณะที่เยนก็อ่อนค่าลงนิดหน่อยนะครับมาอยู่ที่ 101.31 จากเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 101.2 กว่าๆนะครับส่วนยูโรก็ทรงๆครับเช่นเดียวกับเงินบาทในเช้าวันนี้นะครับมาดูที่ราคาน้ำมันปิดท้ายกันในช่วงนี้ น้ำมันโดยทิศทางแล้วความวิตกกังวลต่อตัวเลขเศรษฐกิจทั้งของจีนและก็สหรัฐซึ่งเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ1และ2ของโลกนั้นก็ยังกดดันราคาน้ำมันอยู่นะครับทำให้เบรนท์เมื่อคืนนี้ นะที่ซื้อขายกันที่ตลาดลอนดอนยังปรับตัวลดลงอยู่ 26 เซนต์นะครับแต่ว่ามีรายงานอากาศนะครับว่ามีพายุหิมะลูกใหม่กำลังพัดเข้าสู่สหรัฐนะครับทำให้คาดการณ์กันว่าความต้องการใช้ heating oil หรือว่า น้ำมันที่จะมาใช้ทำความร้อนนะครับน่าจะมีความต้องการสูงขึ้นทำให้ราคาขยับขึ้นมาบวกได้นะครับ 76 เซนต์ปิดที่ 97 เหรียญ 19 เซนต์ส่วนดูไบเมื่อวานนี้ลงตามเบรนท์แล้วก็ WTI ที่ปรับตัวลดลงไปก่อนหน้านี้เมื่อวานซืนนะครับก็ลงไป 21 เซนต์ตอนนี้ค่าการตลาดของเบนซินแก๊สโซฮอลอยู่ที่ 2 บาทเศษๆนะครับเข้าใจว่าบ่ายๆนี้อาจจะมีการปรับราคาลงได้ 30-40 สตางค์นะครับต้องติดตามดูครับเอาละครับเดี๋ยวเราช่วงหน้าเรามาติดตามเรื่องของราคาทองคำครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical 1ใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
เมื่อคืนนี้ที่ตลาดโคเม็กซ์นะครับก็ปรากฏว่าทิศทางของดอลลาร์จากที่อ่อนค่าเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นแล้วพร้อมๆกันนั้นก็เริ่มมีการ rebound ของสินทรัพย์เสี่ยงนะฮะตลาดหุ้นสหรัฐก็เริ่มกลับมาบวกนะครับก็ทำให้มีการเทขายทองคำในตลาดโคเม็กซ์กันเมื่อคืนนะครับก็ย่อลงไป8เหรียญ70 เซนต์นะครับปิดที่ 1,251 เหรียญ20 เซนต์นะครับปัจจัยทางเทคนิคก็คือทองพยายามจะขึ้นไปทะลุ 1,270 เหรียญไม่ทะลุก็ทำให้มีแรงเทขายด้วยนะครับ ก็เช้าวันนี้ในส่วนของบ้านเราครับสมาคมค้าทองคำก็ประกาศราคาทองคำครั้งแรกนะฮะก็อ้างอิงราคา Gold Spot 1,255 เหรียญนะครับแล้วก็เงินบาทก็อยู่ในระดับ 32 บาท 79 นะครับก็แข็งค่าขึ้นเช้าวันนี้ปรับตัวลดลงไป 50 บาทนะครับเมื่อวานนี้เบ็ดเสร็จทองคำบวกไป100 บาทนะครับก็เท่ากับ 2 วันนี้ยังบวกอยู่ได้กำไรอยู่ 50 บาทนะครับเอาละครับปิดท้ายกันที่ SET Index ล่าสุดนี้ยังบวกอยู่ได้นะครับ 8.95 จุดนะครับหมดเวลาของรายการครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ